วันนี้เราก็อยู่ที่ อนุสาวรีย์ของย่าโมนะคะท้าว สุรนารีของเรานะคะ เราจะมา นมัสการโดยที่เราไม่ ได้ตั้งใจเหมือนกันนะคะ บุญที่ได้มานมัสการนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้นอนที่โคราชนะคะ ก่อนจะเข้ากรุงเทพค่ะ สวยงามมากนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ จากคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ อย่าลืมกันนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ มาไหว้ ท้าว สุรนารี เขาเตรียมเครื่องเซ่นไหว้มาด้วยนะคะ โอ้เป็นบุญมากเลยนะคะ เป็นบุญมากเลยค่ะ ที่ได้มาวันนี้ ไม่เคยคิดว่าจะได้มากับย่าโมเลยนะคะ ก็เป็นบริเวณข้างหน้านะคะ ชุดหนึ่งก็ ชุดดอกไม้ชุดละ20 บาทนะคะ น้ำมันเติมตะเกียง20 บาท มีชุดแก้บนด้วยนะคะ โอ้ยมีรูป ย่าโมด้วยนะคะ ไหว้ขอพรนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดไหว้ขอพร
เอา99นั่นแหละ
ไหว้ขอพร ผลไม้หมากพลู ชุดละ99 บาทนะคะ ชอบไปด้วยนะคะ ไปเราเอาชุดไหว้ขอพรย่านะคะ เอาอีกชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ไม่ได้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวย่าถือเองไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยเอง นี่นะของเราก็มี
อ่อนเทียม
มีชุดนี้นะคะ มาถวาย มาขอพรนะคะ มาขอพรแม่ย่านะคะ ไปเราไปถวายกันค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาถวาย มากราบนมัสการนะคะ ท้าวสุรนารีหรือย่าโมของเรานะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ก็คือคำบูชานะคะคำตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันตินะคะ เราก็ถ่ายย้อนสอนหน่อยนะคะ ย้อนแสงนะคะ ย้อนแสง <laughs> ไม่ใช่ย้อนสอน ย้อนแสงหน่อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็9 โมงพอดีนะคะ9 โมงกว่าๆสาธุสาธุด้วยนะคะ ทุกคน